สวัสดีค่ะ บอกเล่าเก้าสิบมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการยืนยันตัวตนของ PayPal ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้ส่งอีเมลมาให้นะคะเมื่อเมื่อวาน สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะก็คงได้รับเหมือนๆกันค่ะ สำหรับอีเมลฉบับนี้นะคะเขาบอกว่ายืนยันตัวตนของคุณค่ะ เพื่อการใช้งานบัญชีของ PayPal นั่นเองค่ะ ทีนี้ใจความในอีเมลตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่า PayPal นั้นกำลังเปิดให้บริการอีกครั้งในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่เรานั้นยอมรับข้อตกลงในการเปิดให้บริการ PayPal Thailand อีกครั้งก่อนหน้านี้ด้วยนะคะสำหรับขั้นตอนนะคะเขาบอกว่า ถ้าเรานั้นต้องการใช้บัญชีของเราต่อไปนะ เราจะต้องยืนยันตัวตนก่อนค่ะ ยืนยันตัวตนของเรานะคะ โดยการเชื่อมต่อกับธนาคารของเรา หรือผู้ให้บริการยืนยันตัวตนอื่นๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะ ทาง PayPal นั้นเขาก็ได้ส่งอีเมลให้เรานั้นไปทำการยืนยันตัวตนแล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนต้องเตรียมพร้อมแล้ว แล้วก็ ธนาคารที่เพื่อนๆเลือกที่จะยืนยันตัวตน NDID นั้นค่ะ เพื่อนๆต้องมีใช้ในโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ สำหรับก่อนการยืนยันนะคะ เขาบอกว่าโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรานั้นมีบัญชีธนาคารอยู่แล้วนะคะ จะเป็นฝากประจำหรือว่าฝากออมทรัพย์ธรรมดาก็ได้ แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนของธนาคารค่ะ เพื่อยืนยันตัวตนของเรา โดยการเสียบบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั้นค่ะ เข้ากับเครื่องอ่านบัตรของธนาคาร แล้วก็ตัวเรานั้นนะคะ โหลดแอปมือถือของธนาคารลงบนสมาร์ทโฟนของเราเอง แล้วก็แอปพร้อมใช้งานแล้ว ทีนี้ค่ะ มีการถ่ายภาพของเราในแอปมือถือของธนาคารหรือที่สาขาธนาคารของเราค่ะ เพื่อยืนยันตัวตนของเรานั่นเอง และได้ลงทะเบียนในบริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล NDID แล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการเช็คนะ ปูเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะคะ สำหรับของปูนั้นค่ะ ปูก็บอกว่าปูสามารถเลือกใช้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในบัญชีของเรานะคะ หลังจากที่ทาง PayPal เปิดให้บริการอีกครั้งค่ะ ทางเรานั้นจะมีบัญชี PayPal ส่วนบุคคลนะคะ ที่จะช่วยให้เรานั้นชำระเงินและค่าใช้จ่าย รวมถึงเก็บยอดคงเหลือกับ PayPal หรือพูดง่ายๆว่าเรายังใช้ได้ตามปกตินั่นเองค่ะ แต่ต้องยืนยันตัวตน NDID นั่นเองค่ะ อ่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้เลย ถ้าอ่านรายละเอียดแล้วเรียบร้อยนะ คลิกตรงนี้ค่ะ พอเราคลิกตรงนี้แล้วล่ะนะคะ เขาก็จะพาเราไปที่หน้าเว็บไซต์ของ PayPal เพื่อให้เราลงชื่อเข้าใช้บัญชีของเรานั่นเองค่ะ อ่ะ เราคลิกนะคะ อ่ะ พอเราคลิกแล้วนะคะ เขาก็มาที่หน้าเว็บเนาะ ให้ลงชื่อเข้าใช้นะคะ จะเป็นอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็ได้นะ ตามด้วยรหัสผ่าน พอเรากรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ ก็คลิกคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ หลังจากที่เราคลิกเข้าสู่ระบบนะคะ ถ้าใครยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะ เขาก็จะขึ้นเมนูอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าของปูนั้นยืนยันสำเร็จแล้วล่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆไปดูภาพนิ่งนะ เพราะว่าปูแคปไว้นะคะสำหรับใครที่ยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ทำเนาะ พอเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้นะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะ ยืนยันตัวตนเพื่อใช้ฟีเจอร์ทั้งหมดของ PayPal ค่ะ ชำระเงิน รับชำระเงิน ชำระเงินด้วย PayPal พักยอดคงเหลือและโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารของคุณนะคะ พอเจอหน้านี้นะ ก็ให้เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็เจอบรรทัดสุดท้าย อ่ะ นี่คือบรรทัดสุดท้ายนะคะ หลังจากหน้าเมื่อสักครู่นี้ เขาก็ให้เรานั้นคลิกคำว่าดำเนินการต่อค่ะ คลิกเลยนะ ตรงนี้ พอเราคลิกแล้วนะคะ ก็มาเจอหน้านี้นะ เลื่อนขึ้นนะคะ จนสุดเลย ก็จะมาเจออีกแท็บหนึ่งนะคะ ก็คือเขาให้เรากดยอมรับแล้วก็ดำเนินการต่อค่ะ ตรงนี้เลย หลังจากที่เราคลิกดำเนินการต่อนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้ เขาจะให้เราเลือกธนาคาร ส่วนใครที่ดำเนินการยืนยันตัวตนกับทางธนาคารแล้วเรียบร้อยนะ เขาจะขึ้นธนาคารให้โดยอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาโชว์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาให้ปูพร้อมเลยนะ พอเราเห็นตรงนี้นะคะ เราก็คลิกที่ธนาคารกรุงศรีได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนขึ้นนะคะ เขาจะบอกว่านอกจากนี้คุณยังสามารถลงทะเบียนกับผู้ให้บริการเหล่านี้ได้ค่ะ เดี๋ยวดูหน้าถัดไปนะคะ นี่คือธนาคารที่เขาเข้าร่วมนะ มีธนาคารกรุงเทพ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารเกียรตินาคิน ออมสิน ไทยพาณิชย์ แล้วก็ทหารไทยธนชาติค่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคลิกที่ธนาคารแล้วล่ะนะคะ เขาก็จะมาหน้านี้นะ หมุนติ้วๆนี่แหละ เขาบอกว่าดูที่โทรศัพท์ของคุณ ยืนยันตัวตนของคุณโดยใช้แอปมือถือของธนาคารภายใน หกสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ ให้เรากลับมาที่บัญชี PayPal เพื่อทำรายการต่อค่ะ พออยู่หน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดออกแต่ห้ามปิดนะ ห้ามปิดแท็บ ให้ไปต่อที่แอปธนาคารนะคะ และหลังจากที่เราเข้าแอปธนาคารนะ ไปที่การแจ้งเตือนของแอปธนาคารนะคะ เขาก็จะขึ้นให้เราว่ามีคำขอยืนยันตัวตนจาก Digital ไอ ดี ให้เปิดเมนูบริการ NDID จากเมนูทั้งหมดเพื่ออนุมัติคำขอยืนยันตัวตนจากบริษัท PayPal ประเทศไทยจำกัดค่ะ ก็ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้เลย ทีนี้หลังจากที่เพื่อนๆคลิกนะคะ เขาก็จะพามาหน้านี้ เขาบอกว่าใช้ใบหน้าของเราเป็นการลงนามด้วยลายมือค่ะ ชื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อยืนยันการทำรายการ โปรดทำตามคำแนะนำที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ ส่วนคำแนะนำนะคะก็จะมีเท่าที่ปูทำมานะ จะมีหน้าตรง กระพริบตา พยักหน้า หันซ้าย หันขวานั่นเองค่ะ ก็คือทำตามที่เขาบอกนั่นเองแหละนะคะ หลังจากที่เราทำตามขั้นตอนที่ทางแอปธนาคารบอกนะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยว่าทำรายการสำเร็จ กรุณากลับไปทำธุรกรรมต่อที่ช่องทางของบริษัท PayPal ประเทศไทยจำกัดค่ะ ทีนี้เราก็กลับไปที่บัญชี PayPal ที่เราเปิดค้างไว้นะคะ อ่า ทีนี้เรากลับมาที่บัญชี PayPal ของเราก็จะเจอหน้านี้ค่ะ กำลังหมุนรอนะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นคลิกคำว่าเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆให้คลิกนะ ทีนี้นะคะ พอเราคลิกคำว่าเสร็จแล้วนะคะ เขาก็นำพาเราเข้าสู่บัญชี PayPal ตามเดิมค่ะ ก็จะอยู่หน้าปกติเลยแหละนะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากนี้ค่ะ เราก็รออีเมลจากทาง PayPal อีกครั้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีเมลการยืนยันตัวตนของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูพาไปดูอีเมลนะคะ อ่า หลังจากที่เราคลิกคำว่าเสร็จแล้วนะคะ เขาก็มีอีเมลมาอีกหนึ่งฉบับนะ ก็คือแจ้งเตือนยืนยันตัวตนของคุณค่ะ เขาบอกว่าขอแจ้งเตือนให้ยืนยันข้อมูลของคุณภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ แล้วก็มาคลิกคำว่ายืนยันตัวตนของคุณนะคะ พอเราคลิกตรงนี้ค่ะ เขาก็จะพาเราเข้าสู่บัญชี PayPal เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้เหมือนเดิม หลังจากนั้นค่ะ เขาก็จะขึ้นคำว่ายืนยันตัวตนแล้วเรียบร้อยนะคะ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการยืนยันตัวตนของ PayPal ของเรานะ ยังไงก็ถ้าใครยังไม่ผ่านนะ ตั้งสติแล้วทำใหม่ ไปติดต่อธนาคารให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยกลับมายืนยันตัวตนอีกรอบนึง ยังมีเวลาอยู่ค่ะอ่ะ เอาเป็นว่าบอกเล่า เก้าสิบ ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใดหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยค่ะ กับ สาม ช่องทางนะ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Twitch ค่ะ และขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ